สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมบ่าวเอกครับ จะพาทุกท่านมา ซ่อมปั๊มน้ำนะครับ เสียงดังมากนะครับฟังจากเสียงที่ผมเปิดนี้ ค่อนข้างเสียงดังนะครับสำหรับ ปั๊มน้ำตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ ทำการถอดซ่อมนะครับอาการค่อนข้างเสียงดังนะครับดูจากฟังเสียงก็ หนวกหูและรำคาญนะครับแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับแต่ว่าถ้าปล่อยไว้นานๆก็จะทำให้ มอเตอร์พังได้นะครับ ก็ดูจากสภาพก็ผ่านการใช้งานมา หลายปีนะครับติดตั้งตั้งแต่ปี ห้าสามนะครับ ก็ปีนี้ก็หกสามก็สิบปีนะครับถือว่าคุ้มมาก เดี๋ยวนี้จะทำการถอดซ่อมก็คือน่าเสียงดังนี้ดังจากลูกปืนนะครับลูกปืนตัว น่าจะเป็นตัวหน้านะครับฟังจากเสียงที่มันออกมา ทำการเปลี่ยนนะครับโดยปกติการเปลี่ยนลูกปืนก็ต้องเปลี่ยนหน้าหลังนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะถอด ตัวนี้ออกไปแล้วก็ทำการเปลี่ยนลูกปืน เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ นะฮะพอปิดแล้วเงียบสนิทเอาว่าเดี๋ยวผมจะทำการถอดแล้วเราไปดูวิธีการเปลี่ยนลูกปืนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดออกจากหน้างานเดี๋ยว ผมจะถอดเปลี่ยนลูกปืนนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ถอดเปลี่ยนลูกปืนของปั๊มน้ำตัวนี้เป็นปั๊มน้ำหอยโข่ง <laughs> ปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับแล้วก็หนึ่งแรง ตัวนี้หนึ่งแรงม้านะครับอายุการใช้งานก็ค่อนข้างโชคโชนครับ <laughs> พอดูจากสภาพนี่ใกล้จะปลดเกษียณเต็มทีนะแต่ยัง ซ่อมบำรุงได้ก็ซ่อมบำรุงกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาถอดกันเลยนะครับ สำหรับการถอดก็จะถอดน็อตสี่ตัวนี้ออกนะครับก็จะมีสี่ตัวนี้แล้วก็ข้างล่างอีกสองตัวนะครับก็ถอดเอาชุดตัวนี้ออกมาก่อน ฝาตัวนี้ก็หลุดละถอดออกไปเลย ดูจากสภาพภายในก็ค่อนข้าง โชกโชนนะครับ แน่นมาก ดังแป๊กเลยครับ หลังจากที่เรา ถอดน็อตออกไปแล้วก็ ใช้ค้อนนะครับ ตอก ตัวนี้ออกแยกจากกันนะครับค่อยๆตอกนะครับ ค้อนใส่กวงก็ตอก แยกออก อ่าตัวนี้จะเป็นหน้าปั๊มนะครับ ชุดโน้นเป็นหน้าปั๊มส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นใบปั๊มนะครับ นะครับ ก็จะเป็นใบปั๊มอ่า ทีนี้ เดี๋ยวผมจะถอดชุดตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็จะถอด อ่าที่เป็นชุดขดลวดออกแล้วก็ ถึงจะถอดใบออกนะครับ ถอดใบพัดหลังออกก่อนนะครับแล้วก็ คลายออกแล้วก็ งัดออกแค่นี้เอง ทีนี้ก็ถอดน็อตสี่ตัวนี้นะครับ ถอดน็อตสี่ตัวนี้ออกไปเลยใช้ไขควงแฉกขันออก ขันน็อตสี่ตัวนี้ออกนะครับขันออกไปเลย หลังจากที่เราคลายน็อตสี่ตัวออกไปแล้วนะครับก็ ทำการ ถอดฝาหลังนี้ออกก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับก็ เคาะนะครับก็โดยใช้ แท่งวีเนียมนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันแตกนะครับเคาะเบาๆเนี่ยหลุดแล้วนะครับก็ แล้ว ทีนี้ก็ถอดนี้ออกมาเลยนะครับ ตกออกมาเลยนะครับ แยกชุดนี้ออกไว้ อืม ทีนี้ก็จะเป็น ชุดทุ่น ทีนี้ชุดเนี้ย ที่มันดังนะครับก็จะเป็นลูกปืนตัวใน ถ้าตัวนอกนี้ลื่นนะครับ นี่จะเป็นลูกปืนตัวในนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาถอดชุดนี้ออก ตัวนี้ต้องใช้ เป็นประแจ เบอร์สิบ เจ็ดนะครับ สำหรับการถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับก็คือถ้ามอเตอร์หมุนไปทางไหนให้คลายไปทางนั้นนะครับเพราะว่า น็อตตัวนี้มันจะเป็น เวลาที่หมุน มอเตอร์หมุนหมุนไปตามเข็มอ่ะ เกลียวมันจะทวนเข็ม เพื่อให้เวลาหมุนให้น็อตมันไม่คลายนะครับแต่เวลาเราคลายออกเราต้องหมุนตาม ตามทิศทางของมอเตอร์หมุนนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะต้องใช้ คีมล็อก ล็อกแกนตัวนี้ไว้นะครับเพื่อไม่ให้ขยับ สำหรับการล็อกก็แนะนำให้ใช้ผ้ารองไว้หน่อยนะครับเพื่อไม่ให้แกนมันบาด ในช่วงที่เราตอกลูกปืนเข้ามันจะได้ไม่ เข้ายากนะครับอ่ะล็อกไว้ก่อน สิบเจ็ดนี่ขันไม่ได้นะครับต้องใช้บล็อก ขันไม่เข้า เดี๋ยวผมไปหาบล็อกแป๊บหนึ่งครับ ผมได้บล็อกมาแล้วนะครับ บล็อกเบอร์สิบเจ็ด สิ่งที่บอกนะครับมอเตอร์ตัวนี้มันหมุน ตามเข็มนาฬิกาดังนั้นวิธีการคลายน็อตตัวนี้ออกก็หมุนตามเข็มนาฬิกา เพราะถ้าหมุนเข้ามันก็ต้องหมุนตัวเนี้ย จะต้องหมุน ทวนเข็มเพื่อเวลา มอเตอร์หมุนตามเข็มน็อตตัวนี้จะได้หมุนทวนเข็มมันจะได้แน่นอยู่ตลอดจะได้ไม่คลายแต่เวลาเราหมุนออกเราต้องหมุน ตามเข็มนะครับตามทิศทางที่มอเตอร์หมุน ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ถอด ใบออกมา ในการถอดใบนี่จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ถ้ามันฟิตเนี่ยเราต้องหาตัวดึงนะครับ เรียกว่าตัวจับหรือไม่งั้นก็ทำการแต่แนะนำอย่าไปเคาะหัวน็อตตัวนี้นะครับ อย่าไปเคาะแรงเคาะเบาๆได้ถ้าเคาะแรงเนี่ยหัวน็อตตัวนี้มันจะบี้ มันบี้ถ้าหัวน็อตตัวนี้มันบี้มันจะขันเกลียวไม่ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ตัวดูดนะครับตัวดูดใหญ่ มาจับ แล้วก็ใช้น็อต ตัวเมียที่ผมขันออกเมื่อสักครู่นะครับมาลองหัวตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้ หัวเกลียวตัวในมันบานนะครับ ผมก็จะค่อยๆขันออกนะครับ แต่บางตัวไม่ต้องดึงนะครับบางตัวนี่แค่เคาะๆมันก็ออก แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะ หนืดนะครับ ก็ค่อยๆขัน มาแล้วนะครับ ขัน ไปแล้วครับเนี่ยหลุดออกมาแล้ว นะครับว่ามัน ตะกี้ผมดึงด้วยสามขานี่มันเด้งออกมาแล้วนะครับแล้วก็ สุดแล้วแล้วก็ค่อยๆขยับ เขย่าเขย่าครับ ออกมาแล้วครับ อันนี้เป็นใบทองเหลืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กซีนนะครับ แม็กซีนตัวนี้ทำหน้าที่กันน้ำรั่วออกมาด้านนอกนะครับเดี๋ยวต้องต้องถอด แม็กซีนนี้ออกแล้วก็ถอดแกนออกแล้วก็ทำการเปลี่ยนลูกปืนครับ การถอดแม็กซีนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับงัดออกมาเลย ครับงัดออกมาเลย เนี่ย แค่นี้เอง แล้วก็ ทำการเคาะออกมาเลยนะครับลูกปืน ไม่ต้องเคาะเลยครับนี่ออกมาแล้ว เคาะสักนิดหน่อย ค่อนข้างหลวมนะครับ ออกมาละเนี่ย ตัวมีปัญหาคือลูกปืนตัวหน้านะครับตัวมีปัญหาคือตัวหน้ามันลื่นนะครับแต่ว่ามันมันดัง ซึ่งเรารับไม่ได้ในเสียงเราก็ต้องถอดถอดเปลี่ยนนะครับเดี๋ยว ทำการถอดเปลี่ยนนะครับ ขอเปลี่ยนพื้นที่การทำงานนิดนึงนะครับ <laughs> ตรงนั้นมันเปียกนะครับเปียกน้ำทำให้กระดาษรองเปียกเลอะเทอะไปหมดก็เลยขยับมาอีกนิดหน่อยก็สำหรับการถอดลูกปืนหน้านะครับก็ เหมือนเดิมนะครับก็คือเหมือนที่ผมได้แนะนำไว้ในคลิปวิดีโอก่อนที่ทำการเปลี่ยน ลูกปืนมอเตอร์พัดลมนะครับก็ ลักษณะเดียวกันครับ ใช้ตัวดูดแล้วก็ดูดดึงขึ้นมาแต่ตัวนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันมีเกลียวหัวตัวนี้ค่อนข้างบอบบางครับ ตะกี้ผมว่าจะใช้ แหวนน็อตตัวเมียนี่รองไว้แต่พอดีว่ารองแล้วมัน มันไม่ถึงมันพอดีนะครับแต่จำเป็นต้องใส่แต่ก็ค่อยๆขันนะครับ ต้องระวังนะตัวนี้เพราะว่ามันเปราะบางถ้าเราไปตอก หรือว่าทุบเนี่ยหัวตรงเนี้ยมันจะทำให้เกลียวมันเสียมันจะขัน น็อตตัวเนี้ยเข้าลำบาก อ่าเดี๋ยวผมจะถอดออกเลยนะครับตัวนี้ หมุน หมุนออก หลุดมาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้ถอดออกมาแล้ว ส่วนตัวหลังนี้ เดี๋ยวถอดเหมือนกันนะครับ ถอดลักษณะเดียวกันนะครับตัวหลังกับตัวหน้าไม่ต่างกันแค่ระยะมัน ต่างกันนิดหน่อยแล้วก็ปรับตัวดูดแล้วก็ดูดออกลักษณะเดียวกันนะครับตัวหลัง สำหรับตัวหลังนะครับแล้วก็ พอถอดเสร็จแล้วเมื่อสักครู่ผมถอดออกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวนี้ใส่ หาง ลูกปืนนะครับ ใส่ลูกปืนตัวใหม่เข้าไปแล้วก็ตอกลงไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับอีกนิดนึง อ่า สำหรับการตอกก็ ใช้ท่อแป๊บ เหล็กนะครับหนึ่งทับสอง สามารถตอกลูกปืนได้อ่ะ ลูกปืนตัวนี้ก็เป็นลูกปืนเบอร์ยอดฮิตนะครับสำหรับปั๊มไซส์พวกนี้หกสองศูนย์สอง สอง แซด นะครับ อันนี้ลูกหลัง ส่วนลูกหน้านะครับลูกหน้าแล้วก็ ฉีดหล่อลื่นหน่อยนะครับสำหรับใครที่มีเจลบีก็เจลบีทาหน่อยก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ฉีด โซนิกเพื่อให้มันลื่นๆนะครับมันเวลาลูกปืนเข้ามันจะได้ เข้าง่ายๆ เมื่อกี้ผมเอื้อมหยิบจระบีนะครับ ก็ทาไปหน่อยนะครับทาแกนมันจะได้ลื่นๆนะครับ เนี่ยตะกี้ลูกหลังผมไม่ได้ทาผมฉีดโซนิกแล้วก็ตอกเลย อ่ะ ทีนี้ลูกหน้านะครับลูกหน้าก็ นี่ครับลูกปืนเบอร์หกสองศูนย์สอง ของยี่ห้อยอดนิยมนะครับ เอส เค เอฟ ยี่ห้อนี้ก็ดีนะครับ แต่ราคาอาจจะสูงนิดนึงใช้งานทนครับ อันนี้สองลูกที่ถอดออกตะกี้นะครับ อันนี้ลูกหลังก็ลื่น ลูกหน้าค่อนข้างเสียงดังมีปัญหานะครับ เดี๋ยวมันลูกปืนพวกนี้มันสามารถซ่อมแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันดังเนี่ยมันมันจะแก้เสียงดังไม่ค่อยหาย แต่ว่ามันจะลื่น สามารถซ่อมแล้วกลับให้มันมาลื่นได้ แต่ว่าให้มันเงียบมันจะไม่ค่อยเงียบนะ แต่ว่าเราสามารถเก็บไว้สำรองในกรณีที่เรา ไม่มีนะครับ ไว้ฉุกเฉินแล้วเปลี่ยนแล้วใช้งานไปก่อน หรือบางคนเจอลูกปืนลูกใหญ่ๆแพงๆลูกหนึ่งเป็นพันก็มีนะครับ ก็ซ่อมมือสองใช้งานได้ ที่ไม่ต้องการรอบสูงๆนะครับ ก็มีนะครับ เพราะว่า ลูกปืนมือสองก็มีขายเยอะนะครับ ตามตลาด ตามตลาดพวกลูกปืนมือสองนะครับ เพราะผมก็เคยเจออยู่ครับ เคยไปเดินดูอยู่ เพราะว่าบางที บางเบอร์นี่ลูกนึงเป็นพันนะฮะลูกปืนมือสองลูกใหญ่ ที่รับน้ำหนักก็เยอะบางที บางคนก็หันไปใช้ ลูกปืนมือสองกันก็เยอะนะครับ อ่าทีนี้ก็ในการต่อเข้าก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับที่ผมใส่ตะกี้ก็ใส่แล้วก็ใส่ แล้วก็ตอก เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ลูกปืนทีนี้ก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมที่ถอดตะกี้นะครับ ในการประกอบก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ ก็ประกอบยัดเข้ากับเบ้าเดิมเบ้าตะกี้นะครับจะตอกออก ก็ใส่จระบีหน่อย ยัดเข้าไปเลย นะครับ ก็แค่นี้เอง ทีนี้ก็ใส่ แม็กซีน นะครับ ใส่แม็กซีนส่วนแม็กตอนประกอบเราใส่แม็กซีนทีหลังก็ได้นะครับ แล้วแต่เราแล้วแต่คนถนัด เราใส่ชุด ขดลวดนะครับ ผมก็ ลิ้นแข็งนะพูดไม่เคยออก <laughs> ก็ชุดขดลวดเข้าไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราค่อยมาใส่แม็กซีนใส่ ใบทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ขดลวดเข้าไปก่อน ส่วนหลังก็ใส่จระบีนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันหล่อลื่นข้างหลังหน่อย จริงๆแล้วการถอดเนี่ยต้องมีการ mark นะครับ แต่ผมเมื่อสักครู่ผมลืมแนะนำเรื่องการ mark จุดให้ แต่สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ผมแนะนำให้ให้ mark นะครับ เพื่อในการประกอบเนี่ยมันจะได้แม่น ว่าจุดเดิมมันอยู่ตรงไหน ถ้าเราไม่ประกอบบางทีเราโอ้ยโทษทีนะครับ บางทีเรา ไม่ได้ mark บางทีเราจะ ใส่ลำบากในการใส่น็อตผมก็จะแนะนำให้จิ้ม จิ้มนี้นะครับ จิ้มจระบีหน่อยเพื่อ เวลาถอดครั้งต่อไปมันจะได้ถอดง่ายนะครับข้างในจะได้ไม่เป็นสนิม นะครับแล้วก็ขันเข้าไปเลย ขันไว้ก่อนสักตัวหนึ่งนะครับเราจะได้ทำง่าย นะครับเข้าไปแล้วหนึ่งตัว ที่เหลือก็เหมือนกันครับจิ้มจิ้มแล้วก็ขันจิ้มแล้วก็ขันเข้าไปเลย ครับ สี่ตัวนะครับเหมือนเดิม เรียบร้อยนะครับน็อตสี่ตัวแล้วก็ขันย้ำแล้วก็อย่าลืมเคาะนะครับ สาเหตุที่ให้เคาะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า ให้มันแน่นครับให้มันแน่นขึ้น พอเคาะแน่นแล้วก็ย้ำน็อตอีกทีหนึ่งสี่ตัวนี้นะครับ เอาให้แน่น เอาที่เราขันได้นะครับไม่ต้องฝืนมาก อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่าลองอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเราก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่ามันยังเข้าขันเข้าไหมอ่ะ ถ้าขันไม่เข้าก็แสดงว่าแน่นแล้วก็พอนะครับพอ อ่าพอนะครับททีนี้ก็ ก็มาใส่แม็กซีนนะครับ อืม นะครับแม็กซีน สำหรับการใส่แม็กซีนก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนกันนะครับก็ แล้วก็หล่อลื่นมันหน่อยนะครับหล่อลื่นตรงนี้หน่อยเพื่อให้มันใส่ง่ายๆก็อาจจะฉีดฉีดโซนิกนะครับ หรือจระบีรูปๆหน่อยก็ได้นะ ก็ยัดลงไปเลย แค่นี้นะครับแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อย สำหรับการใส่แม็กซีนนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ใบนะครับ ใส่ใบ ใส่ใบ ใบปั๊มนะครับ แต่ว่ามันจะมีลิ่มตรงนี้นะครับ จะมีลิ่ม รู้สึกว่า ลิ่มตัวนี้จะสึกนะครับ เดี๋ยวผมไป หาลิ่มใหม่มาใส่ก่อนนะครับ หลังจากนี้ผมได้ทำการ หานะครับหาลิ่มดัดแปลงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือลิ่มนะครับนี่เขาเรียกว่าลิ่ม ตัวเล็กๆนี้นะครับเขาเรียกว่าลิ่มนะครับเพื่อใส่ล็อกเข้าไปในร่องร่องนี้นะครับร่องของแกนแล้วก็ใบพัด ทีนี้ก่อนใส่แล้วก็ใส่ใส่ใบพัดใส่จระบีสักเล็กน้อยนะครับ หลายท่านจะสงสัยว่าใส่จระบีแล้วมันไม่ปนกับน้ำนะครับก็คือ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับกลิ่นมันเพราะว่า เวลาเราปั๊มน้ำเนี่ยเราควรปั๊มทิ้งก่อนสัก ก่อนที่เราจะ ใช้งานนะครับ ปั๊มทิ้งก่อนนิดเล็กน้อย แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ ไม่ได้ใส่เยอะมากนะครับใส่แค่ให้มันลื่นๆแค่นั้นเองนะครับ ลูดๆให้มันลื่นๆพอนะครับ พอมันเข้ามันอาจจะมีกลิ่นของเจลบีเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ สร้างปัญหาอะไรนะครับ แต่พอเราเปิดน้ำทิ้งน้ำใช้มันก็หายไปเองครับเล็กน้อย นี่ครับใส่ยัดเข้าไป หลังจากนั้นก็ขันน็อตนะครับขันน็อตตัวเมียนะครับ ทีนี้ผมบอกเวลาขันตัวนี้มันต้องขันย้อนนะครับ ถ้าขันตามมันจะเป็นออกครับขันย้อนนะครับ ใส่บล็อกแล้วขันย้อน จับใบหมุนไปเลยนะครับ นะครับจับใบหมุนไปเลย โอเคนะครับแค่นี้พอนะครับไม่ต้องตึงมากเพราะว่าเวลามันหมุนปุ๊บเนี่ยมันจะเหวี่ยงน็อตตัวเมียเข้าเองเอาแค่ตึงมือพอเพราะว่าถ้าเราขันแน่นมากเดี๋ยวเราจะถอดไม่ออกครับเวลาเราถอดซ่อมบำรุงครั้งต่อไปอ่ะทีนี้ หลังจากที่เราประกอบชุดนี้เรียบร้อยแล้วนะเราก็มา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 ทำอะไรอ่ามาประกอบชุดนี้นะครับมาประกอบชุดนี้ <laughs> มาทำอะไรล่ะก็มาซ่อมปั๊มละสิมาทำอะไร ประกอบชุดนี้นะครับ <laughs> อยู่คนเดียวอย่างนี้ครับ บางคนก็เห็นผมทำแบบนี้นะครับแล้วผมก็พูดไปด้วยพูดคนเดียว พูดกับ กล้องนะครับ เหมือนเหมือนคนบ้านะครับ <laughs> เหมือนคนบ้านะครับพูดคนเดียว แต่ผมไม่ได้พูดคนเดียวนะครับผมพูดกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ ครับ อ่าตอนนี้เราก็ เนี่ยเรียบร้อยนะครับเลื่อนดีทีนี้เราก็ประกอบฝาหลังนะครับ ฝาหลังรุ่นนี้จะไม่มีน็อตยึด ใช้การ เคาะเข้าไปเลยนะครับ นี่ ทีนี้เราก็ประกอบชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็เราก็ทาจระบีเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันลื่นเฉยๆนะครับไม่ต้องทาเยอะนิดเดียว เพื่อให้ขอบตัวนี้เวลาเรา <coughs> มาใกล้ๆหน่อยครับ เมื่อกี้ไกลเกินไป <laughs> อาจจะมองไม่เห็นนะครับ อ่าเนี่ยเราก็ทานิดๆหน่อยๆเอาแค่ให้มันลื่นครับเวลาเรา เพราะว่าในขอบของตัวนี้มันจะมีโอลิงนะครับเนี่ยในขอบของฝั่งอีกหนึ่งด้าน ของฝั่งด้านนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยในขอบนี้มันจะมีซีลโอลิงด้วยอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย ตัวที่เป็นขอบตัวนี้เพื่อกันน้ำรั่วน้ำซึมออก เราทาเพื่อให้มันลื่นเวลาเรายัดเข้า นะครับเนี่ยยัดเข้า ปุ๊บเสร็จแล้วก็ขันน็อตสี่ตัวนะครับ ที่เราถอดออกนะ ผมแนะนำให้จิ้มเจลบีหน่อยนะครับเพราะว่าแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับบางท่านอาจจะไม่จิ้มแต่ว่า สำหรับผมผมว่าถ้าจิ้มไว้จะ ดีหน่อยเวลาเราถอดครั้งต่อไปอ่ะ ไอตัวมันจะได้ไม่เป็นสนิมเราจะได้ถอดออกง่ายๆนะครับ เราใส่เหมือนเดิมครับสี่ตัว เหมือนที่เราถอดออกมานะครับ ขันเข้าไปนะครับ แล้วก็ ในการขันเนี่ยผมแนะนำให้ขันเป็นขันถ้าขันครั้งแรกขันเป็นขันทะแยงนะครับ ให้ขันทะแยง ตัวล่างที่เป็นเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับเพราะว่าโดนถูกเปลี่ยนน็อตมาแล้วเพราะว่าใส่เป็นน็อตสแตนเลสตัวล่างพอตัวล่างมันโดนน้ำมันเป็นสนิมก็เลยต้องใส่ใส่เป็นน็อตสแตนเลสนะครับ ส่วน ส่วนตัวบนไม่ใช่น็อตสแตนเลสเป็นน็อตเหล็กธรรมดาอ่ะ ก็เคาะหน่อยนะครับ เพื่อให้มันสนิทมากขึ้น อย่าไปเคาะแรงมากเดี๋ยวแตกครับ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราเคาะ เอาให้ตึงมือนะครับ ถ้ามันแน่นแบบจนฝืนแรงเรามากเดี๋ยวเกลียวมันหวาน กลายเป็นงาน ยากครับอีกนะครับ แทนที่จะเสร็จงานกับ ไม่เสร็จ <coughs> พอนะครับอันนี้ก็คือ เรียบร้อยสำหรับ งานเปลี่ยนลูกปืนนะครับมอเตอร์ ปั๊มน้ำหนึ่งแรงม้า อ่านะครับหนึ่งแรงหนึ่งแรงนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวตัวนี้ผมก็ค่อยไป ประกอบที่หน้างานก็คือต่อสายไฟเข้าประกอบท่อเข้าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เปลี่ยนลูกปืนแล้วเสียงมันจะเงียบแค่ไหนนะครับว่ากลับมาเป็นปกติหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้างานครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้างานนะครับ แล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มอเตอร์ทำงานอยู่นะครับจะเห็นว่าใบพัดหมุนอยู่พอดีผมถอดฝาหลังให้เห็นว่าตอนนี้เปลี่ยนลูกปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ มาติดตั้งเข้าเรียบร้อยแล้วก็เปิดใช้งานแล้ว เสียงเงียบมากนะครับ ถือว่าปกติเลยล่ะก็ ถือว่าเป็นแนวทางนะครับให้กับหลายๆท่านที่ต้องการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง อาการมอเตอร์เสียงดังนะครับเกิดจากลูกปืนมีปัญหาเวลาเดินและทำให้ มอเตอร์มันเสียงดังรำคาญนะครับถ้าเราปล่อยไว้นานๆจะทำให้มอเตอร์เสียหายได้เดี๋ยวผม จะปิดแล้วก็ประกอบฝาท้ายเข้าก็คือเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก่อนจะจากลากันวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมบ่าวเอกได้ทำวิดีโอใหม่ๆออกมานะครับสำหรับวันนี้ก็ ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ